กศน.อำเภอสว่างแดนดิน ขอนำเสนอรายงานสรุปผลการปฏิบัติงาน ประจำเดือนมีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภายใต้การบริหารงานโดย นางสาววิไลรัตน์โมกมูล ผู้อำนวยการกศน.อำเภอสว่างแดนดิน กิจกรรมเข้าแถวหน้าเสาธงเคารพธงชาติ ทุกวันจันทร์ของสัปดาห์ นางสาววิไลรัตน์โมกมูล ผู้อำนวยการกศน.อำเภอสว่างแดนดินพร้อมด้วยคณะครู และบุคลากรทางการศึกษา ร่วมกันร้องเพลงชาติไทย สวดมนต์ไหว้พระ พร้อมทั้งกล่าวอุดมการณ์รักชาติ เพื่อเป็นการแสดงออกความจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ การประชุมทุกสัปดาห์ เพื่อมอบนโยบายในการจัดการศึกษา การสรุปผลการดำเนินโครงการกิจกรรม รวมทั้งประเมินผลการจัดกิจกรรม และรับฟังข้อเสนอแนะ เพื่อนำไปปรับปรุงในการจัดกิจกรรมครั้งต่อไป พร้อมทั้งวางแผนการดำเนินงานที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางสาววิไลรัตน์โมกมูล ผู้อำนวยการกศน.อำเภอสว่างแดนดิน ได้มอบหมายให้นายวิรยุทธ์พาลพงศ์ข้าราชการครู เข้าร่วมประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอสว่างแดนดิน โดยว่าที่ร้อยตรีรวยรุ่งไข่บุตร นายอำเภอสว่างแดนดิน เป็นประธานในการประชุม กศน.อำเภอสว่างแดนดิน ร่วมพิธีอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุ สัปดาห์เผยแพร่พระพุทธศาสนา เนื่องในเทศกาลวันมาฆบูชา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ วัดดอนตูม ตำบลโพนสูง วันเสาร์ที่ สี่ มีนาคม กศน.อำเภอสว่างแดนดิน ดำเนินการจัดสอบวัดผลสัมฤทธิ์การศึกษา ปลายภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทั้ง สาม ระดับระหว่างวันที่ สี่ถึงห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ โรงเรียนอนุบาลสว่างแดนดิน และเรือนจำอำเภอสว่างแดนดิน โดยสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดสกลนคร เป็นผู้ออกประเมินติดตามนางมนัสวินี ณรงค์ชัย ข้าราชการครู เป็นประธานในพิธีโครงการสร้างสรรค์นวัตกรรมด้วยการประกวดโครงงานระหว่างวันที่ เจ็ดถึงแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ อาคารศรัทธาสามัคคี กศน.อำเภอสว่างแดนดิน โดยมีผู้เรียนเข้าร่วมโครงการจำนวน หนึ่งร้อย คน วันที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางสาววิไลรัตน์โมกมูล ผู้อำนวยการกศน.อำเภอสว่างแดนดิน ได้มอบหมายให้นายอนุวัฒน์แก่นเท้า ครูกศน.ตำบล ร่วมกิจกรรมวันสตรีสากล ณ องค์การบริหารส่วนตำบลคำสะอาด มีกิจกรรมดังนี้ การแข่งขันเต้นแอโรบิก การแข่งขันฟ้อนรำ การแข่งขันส้มตำลีลานางสาววิไลรัตน์โมกมูล ผู้อำนวยการกศน.อำเภอสว่างแดนดิน เข้าร่วมการประชุมผู้บริหารการศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษา ข้าราชการทุกประเภท และบุคลากรที่เกี่ยวข้อง ในสังกัดสำนักงาน กศน.จังหวัดสกลนคร ครั้งที่ สองทับสองพัน พันห้าร้อยหกสิบหก นางสาววิรรัตน์โมกมูล ผู้อำนวยการกศน.อำเภอสว่างแดนดิน ได้มอบหมายให้นายวีรยุทธพาลพงศ์ข้าราชการครู ร่วมประชุมการดำเนินโครงการช่วยเหลือผู้เสพผู้ติดยาเสพติดของศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคม จังหวัดร่วมกับนายอำเภอ และหัวหน้าส่วนราชการอำเภอสว่างแดนดิน ณ ห้องประชุมว่าการอำเภอสว่างแดนดิน วันที่ เก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางสาววิรรัตน์โมกมูล ผู้อำนวยการกศน.อำเภอสว่างแดนดิน ได้มอบหมายให้นางสาวควันสดาจันหอม ครูกศน.ตำบล นายสลาวุฒิศิลารวม นายธัญพัฒน์เถาวันดี ครูอาสาสมัคร ร่วมทำ เอ็ม โอ ยู หัวข้อ ตำบลเข้มแข็งตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ณ ตำบลตาลโกน อำเภอสว่างแดนดิน นางสาววิรรัตน์โมกมูล ผู้อำนวยการกศน.อำเภอสว่างแดนดิน ร่วมเป็นกรรมการประเมินคุณภาพการศึกษาโดยต้นสังกัด ระหว่างวันที่ เก้าถึงสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อประเมินคุณภาพการศึกษาตามมาตรฐาน และประเด็นพิจารณาที่สำนักงานกศน.กำหนด ณ กศน.อำเภอคำตะกร้านางสาววิรรัตน์โมกมูล ผู้อำนวยการกศน.อำเภอสว่างแดนดิน ได้มอบหมายให้นายสลาวุฒิศิลารวม ครูอาสาสมัคร พร้อมคณะดำเนินการประเมินคุณภาพการศึกษานอกระบบระดับชาติ หลักสูตร การศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ e-exam ในวันที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหกวันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางสาววิรรัตน์โมกมูล ผู้อำนวยการกศน.อำเภอสว่างแดนดิน ได้มอบหมายให้ครูกศน.ตำบลดำเนินการจัดกิจกรรมโครงการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตกศน.อำเภอสว่างแดนดิน เข้าร่วมการแข่งขันกีฬากศน.เกม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับประเทศ ระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ สนามกีฬา องค์การบริหารส่วนจังหวัดสระแก้ว โดยมีนางสาววิไลรัตน์โมกมูล ผู้อำนวยการกศน.อำเภอสว่างแดนดิน ได้รางวัลเหรียญทอง ชนะเลิศ การแข่งขันวิ่งผลัด สี่คูณสี่ร้อย เมตร ผู้บริหารอำเภอหญิง และนายสลาวุฒิศิลารวม ได้รางวัลเหรียญทองแดง รองชนะเลิศอันดับสอง การแข่งขันวิ่งผลัด สี่คูณสี่ร้อย เมตร ครูชาย